สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาพพิมพ์กันนะครับภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติวัสดุธรรมชาติที่ครูเตรียมมาวันนี้ก็คือจะเป็นใบไม้อ่ะและแต่ชนิด ครูก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรบ้างนะครับ ลักษณะของใบไม้ที่เราจะนำมาพิมพ์ภาพต้องมีลวดลายที่ชัดเจนเห็นลวดลายที่ชัดเจนเวลาเราทาสีลงไปแล้วพิมพ์ลงไปจะมีลวดลายขึ้นมาทันทีนะครับ อ่ะกระดาษใบไม้แล้วก็สีที่ครูละลายน้ำไปแล้ว นะครับผมที่เราจะเอามาทาบนใบไม้แล้วก็พิมพ์ลงไปให้เกิดเป็นรูปภาพขึ้นมา โดยที่รูปภาพที่เราจะทำนั้นแล้วแต่แต่ละคนครับว่าจะทำเป็นรูปอะไร เราจะทำรูปจะเกิดให้เอ้ยจะทำให้มันเกิดเป็นรูปอะไรขึ้นมาก็ได้ครับแล้วแต่ความสะดวกของเรา อ่ะเดี๋ยวครูจะทำลองทำให้ดูก่อนเนาะ แบบนี้ มันจะขึ้นมาเป็นรูปทรงของใบไม้แต่ว่ามันจะไม่ชัดเจนเห็นไหมครับ ลวดลายมันจะไม่ชัดเจนเพราะอะไรเพราะว่าใบไม้ใบนี้ของเราเห็นไหมว่าลวดลายของมันชัดแต่ว่ามันจะไม่ได้นูนขึ้นมา อ่ะลองอันนี้ใบโพ ใบโพนี่ชัดแน่นอนครับ อ่ะอันนี้เราก็ปั๊มลงไปปึ๊บ อ่าเห็นไหมว่ามันลวดลายมันเกิดขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันมีลวดลายที่ชัดเจนนะครับ อ่าลองอีกสีหนึ่ง ครูเอาสีทับๆกันไปเลยนะ เห็นไหมอันนี้ลายมันจะไม่ขึ้นเพราะว่าครูผสม น้ำเยอะเกินไปในสีทำให้ลายมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ ลองใบอื่นดูบ้าง อันนี้สีเหลือง ไม่ชัดเนาะเดี๋ยวครูลองเอาสีสีน้ำเงินดู อ่ะ มันมีลายขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าตัวใบของมันลวดลายมันจะไม่ค่อยชัดมากมันเป็นใบอ่อนนะครับ ครูหาไม่ได้แล้วแถวบ้านครูมีแค่นี้แหละครูไม่รู้จะไปหาที่ไหนเหมือนกัน อ่ะอันนี้ใบเล็กลองดูใบนี้ดู เห็นไหมมันจะเป็นใบอย่างนี้ขึ้นมาหรือเราใช้นิ้วเราก็ได้นะนิ้วเราก็เป็นวัสดุที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนกัน น้ำเยอะ เป็นคนไม่ค่อยมีลายนิ้วมือเท่าไหร่ บางจัง อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาเราใช้วัสดุเนี่ยควรใช้วัสดุที่มีลวดลายที่ชัดเจนนะครับไม่งั้นมันจะพิมพ์ขึ้นมาเป็นรูปไม่ได้เนี่ยเหมือนใบเนี้ยเหมือนไอเนี้ยที่ครูมาใบนี้ เห็นไหมพอครูพิมพ์ลายลงไปลายมันไม่ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวครูจะลองอีกทีนึง
They gave me the bell. He was my brother. I won't tell you his name. He was a junkie for whiskey and cocaine.
มันไม่มีลายขึ้นมาเลยนะครับใบนี้ เดี๋ยวลองดูข้างหลังมันก่อนอ่าลองดูข้างหลัง ครูถึงบอกเสมอว่าเวลาทำภาพพิมพ์เนี่ยเราต้องหาใบไม้ที่มันมีลวดลายที่ชัดเจนแล้วแข็งแรงแต่ใบที่ครูมาเนี่ยอ่อนแอมากบ้านครูมีเท่านี้แหละ ครูครูไม่รู้ไปหาที่ไหนแล้ว อ่ะอันนี้ข้างหลังมันนะ โอ้ย อ่ะมันจะขึ้นลายอยู่ครับแต่ขึ้นมานิดหน่อยเพราะมันแปะยาก เดี๋ยวลองต้นหญ้าดู
Won't happen to me. 'Cause it feels good and that makes that so easy to believe. My friend was young and strong, like everybody else. I began to understand when I got there myself. All the good time losers They knew my name. Just small time losers waiting on the train. I danced with the devil.
เป็นประมาณนี้
He tried to get my
เราสามารถกำหนดรูปร่างได้นะครับ ว่าเราจะทำเป็นรูปอะไร แต่นี่ครูไม่ได้คิดว่าครูจะทำรูปอะไร ครูสาธิตให้ดูก่อนว่า เนี่ยใบไม้แต่ละชนิดเนี่ยที่เราจะเอามาทำภาพพิมพ์เนี่ย ถ้าลวดลายมันไม่ไม่ชัดเจน เราพิมพ์ออกมาลายมันก็จะไม่ขึ้นเนี่ยเหมือนใบโพเห็นไหมว่าลวดลายมันชัดเจนมากกว่าใบใบนี้ ใบเนี่ย ลวดลายมันไม่ชัดเจนเลย พอเราพิมพ์ไปก็เนี่ยจะเป็นสีแบบนี้อ่ะครูจะลองทำให้ดูอีกรอบหนึ่งดูที่ว่ารอบนี้ลายมันจะขึ้นมาไหม อ่ะรอบนี้ลายขึ้นมาอยู่แต่ลายขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม เป็นประมาณนี้เราสามารถสร้างให้มันเป็นรูปภาพได้จะเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่จินตนาการของนักเรียน ส่วนตรงนี้ครูไม่ได้ทำเป็นรูปขึ้นมาเนาะครูสาธิตให้ดูว่า เนี่ยแต่แต่ละอย่างเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันไม่ใช่ว่าใบไม้ทุกชนิดจะเอามาพิมพ์ได้ มันพิมพ์ได้จริงแต่ลวดลายมันจะไม่ขึ้นมาลวดลายมันจะไม่ชัดเจน ลวดลายที่ชัดเจนมันก็จะขึ้นมาสวยงามแต่อันไหนที่ไม่มีลวดลายที่ชัดเจนพิมพ์ไป ลายมันก็ไม่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นแค่รูปร่างของใบไม้แค่นั้น อ่าเหมือนเนี้ยต้นหญ้า มันก็มีลวดลายของมัน ตามธรรมชาติ เนี่ยเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยเพราะลวดลายของมันชัดเจนมากนะครับเนี่ยเหมือนกับใบโพเลย มันเลยพิมพ์ภาพออกมาได้เนี่ยภาพที่พิมพ์ออกมาเลยชัดนะครับ เหมือนนิ้วเราก็สามารถพิมพ์ได้แต่ว่านิ้วมือครูลายนิ้วมือมัน มันตื้นไปหน่อยนะครับมันเลยพิมพ์ออกมาไม่ค่อยเห็นเป็นนิ้ว เดี๋ยวครูจะลองอีกนิ้วหนึ่ง สีมันเละไปหน่อย อ่ะประมาณนี้ นี่อ่ะ อันนี้นักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับแล้วแต่จินตนาการของเราว่าเราจะทำเป็นรูปอะไรโดยที่ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะ แล้วก็การผสมสีผสมสีให้มันเข้มอย่าให้น้ำเยอะจนเกินไปน้ำเยอะจนเกินไปก็จะเป็นเหมือนของครูเวลาเราพิมพ์ลงไปเนี่ยน้ำมันจะเออไหลชนกันหมดนะครับผม